ครับผมมาพูดคุยในส่วนความเคลื่อนไหวของทีมอินซีทัพฟ้า แอร์ฟอร์ซ เซ็นทรัล FC นะครับหลังจากที่ผลงานยังไม่ค่อยดีเลย
ใช่ครับ
ผ่านเลกแรกไปเพิ่งมีอยู่ 5 แต้มจาก 17 นัด
ครับ
แล้วก็ปล่อยนักเตะตัวหลักออกจากทีมไปหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นวันชัยจารุนงคาร
ครับ
เรดันมาเกสรวมถึงเรนโดอาซึมเซาแต่ล่าสุดเขาก็มีการเสริมทัพเข้ามาบ้างแล้ว
ใช่ ครับผมก็เหมือนแบบปล่อยผู้เล่นเกมรุกออกไปคนที่เสริมเข้ามาแน่นอนจุดสำคัญต้องเป็นเกมรุกด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
เพราะว่าเพื่อในการหนีตกชั้น ล่าสุดได้พินโยอินฟินิต
ครับผม
จากโปลิศเทโรเข้ามาเสริมทัพสู้ศึกในช่วงเลก
ครับ
2 เพื่อที่ยังคงตั้งเป้าหมาย
ครับผม
ในการที่จะแบบว่าทำให้ดีที่สุด เพื่อที่จะต้องอยู่บนลีกสูงสุดต่อไป
ก็มันยังมีโอกาสอะถ้าพูดตามตรงก็มีโอกาสถ้าเกิดกลับมา
ครับ แต่ทางคณิตศาสตร์
ครับ
ยังทำได้อยู่
ใช่แต่ปฏิบัติเนี่ยก็
นะครับ ก็ต้องทุ่มเทให้สุดนะครับพินโยอินฟินิตเนี่ยถ้าเกิดใครจำกันได้เขาเคยโชว์ฟอร์มดีในยุคหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง ครับผม ครับ ครับ
ในช่วงการติดทีมชาติในยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ครับผม
ในชุดแชมป์ซีเกม 2015
ครับ
แล้วก็เอเชียนเกมที่เกาหลีใต้นะครับอินชอนเกมเนี่ยก็เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติไทยในยุคนั้น
ครับ ครับผม
แต่ปรากฏว่าก็มีปัญหาการบาดเจ็บหลังจากนั้นเนี่ยเรื่อยมานะครับ
ครับ นะ
แต่รายงานระบุออกมาว่าตอนนี้ ฟิตสมบูรณ์แล้ว
โอ้โหน่าสนใจนะครับครับผมว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยบอกว่ามีความเร็วสูงมากเป็นกองหน้าที่สปีดต้นสูงแล้วก็คล้ายๆกับไมเคิลโอเว่น
ครับ ใช่ ครับ
อารมณ์เดียวกันเลย
นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
ครับ
ว่าจะมาช่วยเติมเต็มใน Air Force เนี่ยในตำแหน่งเกมรุกในช่วงเลก 2 ได้ดีแค่ไหนครับ
ครับ